มาเฮะมากวาดแพะ
ประมาณเต็มปีล่าง
มากวาดแพะแล้วไปกวาดไหนนะ ไอ้ภูมิ วันนี้วันแรกที่เดินของที่สุด ในบรรดาทุกวัน
วันที่
<laughs> เดินติดๆเลย
วันที่สองห้า
小猫猫猫，
อีฟวันที่สองห้า
哈哈哈。
เดือนมิถุนายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม ไอ้ภูมิได้หนึ่งขวบ
มา
หนึ่งเดือน
หนูขอหน่อยหนึ่งอัน
อย่าแย่งอย่าแย่งนู่นไปเอานู่น แย่งน้อง เออกวาดบ้านกวาดบ้าน กวาดบ้านกวาดบ้าน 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 นั่งลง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 ตกตก นั่งลง
หนูเล่นโทรศัพท์แม่ได้ไหมคะ
เออหัวรถ
แม่จ๋าหนูเล่นโทรศัพท์แม่ได้ไหม
เฮ้ยรถไข่มันล่ำเหลือหมู่ ถ่ายวิดีโออยู่ ไหน
ต่อสู้กันปังปัง
มาเอามาเอามาเอาต่อสู้ลูกมาเอาต่อสู้ น้องกวาดบ้านอยู่ ไต้เอ๋ ไอ้ภูมิครับ ไปไหนนะลูก ไปไหนไปไหนไปไหนไอ้ภูมิไปไหน ไอ้ภูมิไปไหนครับ
Daddy go Daddy go.
เฮ้ยไปไหนนะ เอาแล้วเอาแล้ว กวาดบ้านอีเดี๋ยวถูบ้านเนอะเดี๋ยวผมถูบ้านเนอะ เดี๋ยวผมถูบ้านเนอะ